ทันทีที่รายชื่อสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.เผยแพร่สู่สาธารณชนก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหตุใดจึงมีจำนวนสมาชิกกลุ่ม 40 สว อาทินางสาวรสนาโตศิตระกูล นายไพบูลย์นิติตะวัน นายวันชัยสอนสิริ และนายคำนูนสิทธิสมาน ติดเข้ามานั่งเก้าอี้สปช.แทบจะครบทีม อีกทั้งยังมีบุคคลที่เคยเป็นแนวร่วมของกลุ่มกปปส.เข้ามาไม่น้อย อาทินายเจิมศักดิ์ปิ่นทอง นายสมบัติธำรงธัญวงศ์ นายพลเดชปิ่นประทีป นายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ นายจรัสสุวรรณมาลา นอกจากนี้ยังไม่รวมถึงแนวร่วมอื่นที่ได้รับการสรรหาเข้ามาในส่วนของจังหวัดอีกด้วย ขณะเดียวกันก็มีรายชื่อบุคคลที่เคยสนับสนุนรัฐบาลชุดก่อนและกลุ่มนปช.อยู่บ้าง อาทินายธำรงพิเดช นายทรงชัยวงศ์สวัสดิ์ นายดิเรกถึงฝั่ง ที่สำคัญมีบุคคลหนึ่งเดียวในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เข้ามาทำหน้าที่สปช.นั่นก็คือพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา หรือบิ๊กออส อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ทั้งนี้นอกจากบุคคลที่เคยเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้ว ยังมีเหล่านักวิชาการและกูรูด้านการจัดทำรัฐธรรมนูญเข้ามาทำหน้าที่สปช.ด้วย อาทินายเสรีสุวรรณภานนท์ อดีตรองประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.นายจุตินันท์พิรมภักดี อดีตสสร.นางจุรีวิจิตรวาทการอดีตสสร.นายพิสิทธิ์ลี้อาธรรมอดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ล่าสุดคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งส่งรายชื่อและประวัติบุคคลที่ไม่ได้รับการคัดเลือกจำนวน 7,370 คนให้กับคสช.ภายในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ เพื่อทำการคัดเลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานควบคู่กับสภาปฏิรูปแห่งชาติ ขณะที่นายจเรพันเปื่องเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการสปช.ก็คาดว่าจะมีการประชุมสปช.นัดแรกในวันที่ 21 ตุลาคมนี้ ซึ่งตามกรอบเวลาแล้วสปช.มีเวลาเพียง 60 วันในการศึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นและหาแนวทางในการแก้ไขเพื่อส่งให้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้หากมีการประชุมนัดแรกในวันที่ 21 ตุลาคม ก็คาดว่าภายในวันที่ 21 ธันวาคม สปช.จะต้องส่งรายละเอียดทั้งหมดให้กับกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายใน 120 วัน หรือประมาณเดือนเมษายน 2558 อย่างไรก็ตามแม้ยังมีข้อสงสัยของความหลากหลายในตัวของสมาชิกสปช.อยู่ แต่สิ่งที่จะต้องจับตามองต่อไปคือการทำหน้าที่ของสปช.ว่าจะสามารถเดินหน้าปฏิรูปประเทศในทุกด้าน และแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่มีมาเนิ่นนานได้หรือไม่ เกตมณีแก้วผลึกทีมข่าวการเมืองสปริงนิวส์รายงาน